สวัสดีค่ะ มาถึงเวลาหามาทำกินแล้ว นี่อีหลอกที่เราเก็บมาเนาะค่ะเนาะนี่เอามาปอก <laughs> ก็รอลุ้นอยู่ว่าผู้ใดสิเป็นคนปอกอีหลอกนี่สิเป็นอิหรือสิเป็นนายนี่สาวเจ้ยปอกสาวเจ้ยใส่ถุงมือเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอีหลอกคันบ่สาวเจ้ยคันค่ะ แต่ก็ต้มต้มเปื่อยๆนั่นแหละต้มจักสองน้ำว่าซั่นก็ต้มใส่บักขามเปียกก็ได้ค่ะว่า มื้อนี้ก็ต้มใส่ยอดบักขาม เพิ่นมีสูตรของเพิ่นค่ะพี่น้อง ลอกออก คนเฮานี่ก็ดัดแปลงเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะ อีหลอกคันๆจั่งซี้ก็เอามาเฮ็ดกินได้นะ สามารถแบบเฮ็ดให้แซ่บนำ แกงกะทิหรือว่าแกงใส่น้ำยานางใส่ไข่มดแดงจั่งซี้นะ ก็คือแล้วก็ก้อยจั่งซี้ก้อยยิ่งคันกว่าอีหลอกเด้อ สิบอกให้ค่ะ <laughs> ก้อย คันแรงเขาก็เอามาเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก ค่อยปอกจั่งซี้ เดี๋ยวบ่ถนัดถุงมือ ซื้อถุงมือหลวม ต้องใส่ใส่ เอส อันนี้ใส่ใส่ เอ็ม มันหลวมถุงมือ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปอกก่อนค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยนำมาล้างน้ำเกลือค่ะ อืมล้างหญ้าๆล้างอันนี้ออกหญ้าขี้ดินถ่ายพักน้ำเนาะ แล้วก็เอาไปต้ม ตั้งไฟ ปุ๊ดปุ๊ดพอก่อนน้ำหนึ่งเอาไปรินน้ำทิ้งแล้วก็เอาไปต้มอีกน้ำหนึ่ง ต้มน้ำที่สองนี่สิใส่ยอดบักขามเด้อค่ะพี่น้อง ขูดบักพร้าวเอง ขูดน้ำกินน้ำ อืมผมบ่มีบักพร้าวหน่วยบ่กินไปนั่น
บ่เอาแบบมือมาก่อน หวาน
เบิ่งจังคลิปปะนี่นะ โอ้ บ่ค่อยได้กินง่ายๆเลยเด้พี่น้องบักพร้าวหน่วย มีแต่บักพร้าวกอง
เพราะว่า
อันนี้เผอิญไปพ้อพอดีหน่วยละสิบบาทเพิ่นขายให้
เพราะว่าปีนี้บักพร้าว ผมคิดว่ามันเป็นคล้ายๆรอบของมันนะพี่น้อง สิบปีมีเทื่อหนึ่งที่บักพร้าวมันวายพร้อมกันอีหลีเดะ หวานบ่
หน่วยละสิบหน่วยละสิบห้าถือว่าโอเค ปกติในตลาดหน่วยละสี่สิบ สามสิบสี่ สามสิบสี่สิบ เออเฮ็ดทุกเมนูเลยตัวนี้หามาก็ต้องเฮ็ดกิน
แม่น
อันนี้ก็สิได้อยู่ประมาณสองหมก
สองหมก
แมงเงาสี่ห้าตัวก็สิใส่ไข่สองหน่วย ใส่ยอดมะขาม ใส่ หอม ใส่ใบกะเพรา อืม เฮ็ดทุกอย่างหามาบ่ได้ทิ้งเด้อค่ะพี่น้อง
บ่ได้ถิ้มอีหลี
อากาศร้อนเนาะร้อนแรง เอ้าฝนคือสิตกฟ้าร้องบึ้มๆแม่นบ่ตกอยู่บ้านหัวนาตกแต่มื้อพู้น
หั้งบ่ตกจักเทื่อ
ก็หายมิดจอดเลย ตกอ้อมข้างอ้อมแอว ต้มแล้วเรียบร้อยก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เปื่อยๆแบบนี้แหละ เละๆนี่แหละแซ่บ คั้นน้ำบักพร้าวใส่เลย ใส่ตะไคร้ลงไปละ พริกแกง ตำพริกหอมแดงกะปิมื้อนี้บ่ได้ใส่ปลาทูเค็ม เดี๋ยวไปตั้งหม้อ ขามเปียกลงไปกลัวสิเปื่อย ใส่แช่น้ำ ปุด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 ใส่ปลา นี่ ก็อีนู่นนำ
จักหน่อยบอกว่ากินอีหลอกบ่ได้เด้อ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ผู้ใด ผู้ใด แกงสีไทยๆใส่น้ำปลาเพราะว่าจ้างคักเติบอยู่ ผงนัว น้ำตาลใส่ลงไปแล้วลืมถ่าย นี่ อุ้ย แกงอีลอกค่ะพี่น้องนี่ ต้องเป็นแกงเละๆจังซี่แหละนี่ แล้วกะ ผักอีตูดีสุดท้ายและท้ายสุด อื้อหือหอมขึ้นมาทันทีเลย มาเด้อคุณป้าคุณแม่สุผู้สุคนผู้ใดเคยกิน แกงอีหลอกอุ้ยพี่จิรดาเพิ่นว่ากินเผื่อในเด้อเพิ่นว่า แกงอีหลอกกับแกงอีเขืองนี่มักคักแล้วอ่ะ จิรดา ถ้าผุนก็ค่าเห็ดมกแมงเงาอยู่ นะแล้วเรียบร้อยละหนึ่งเมนู ไปส่งตาโดยก่อนลูกไปเบิดนี่จากล่ะ เป็นพญายกำพร้า
อ้ายคนหนึ่งนอนเท่าไหร่ว่าไปบริจาค
เอ้ยกะคนหนึ่งนอนนะคะนี่อยู่ลูกหลาน ละลูกสาวหลานสาวไปเบิดนี่จาก แล้วพ่อดอกลูกหน่อยไข่ขึ้นหอดหลานสาว พอดีได้ป้าหัวขาดที่หอยๆใส่พอดีพอดีแต่แม่งเพราะว่าปลาขาวหน่วย เครื่องหอนหยัง ไปส่งหอดบางพุ่นดอกกัสนะ ยังมันแล้ว
ป้าอันนั้นน่ะป้าหวานโอ้ป้า
ไปกินอยู่โต๊ะอาหารไหน
ตัวอาหารออกคนละ
มา
จงบนเราบางอย่างหลายเทือ
โอ้โต๊ะอาหารมีหลายโต๊ะเนาะ
เออ
ลูกต้อง
ไอ้มาตาปีก็ต้นดอเขาแล้วก็ดอแก้มา
ต้องมากินโต๊ะอาหารทั้งปีเนี่ย
โอ้ ต้นมันยางหลายดอก ต้นนั้นก็เอาเลย
เออห้องอยู่ไสค่ะ
แต่ยังมากรุงเทพก็บ่ตก
ตกแต่กรุงเทพเลย
คุณอาแถวเราตะพ่อโก๊กแห้งทางเลยมันพูดมา
บ่ลำตะคองมันกรุงเทพดอกตะด้วย
ลำตะคองโคราช ลำตะคองโคราช
หัวกรุงเทพบ่ตกมันตะข้องก็ตกมันนะ
อืม พามพามแล้วล่ะโอ้ยแกงอิลอกตะโดยว่าแซ่บอันนี้ก็จะเปิดให้เบิ่งหมกแมงเม่าค่ะพี่น้อง ได้สามหมกกะแบกของน้ำหมกหนึ่ง บัวหามาก็ทำกิน สิบ่ได้กินอ่างเด้อค่ะผ่าห้องมาเป็นตะคือบ่ล่ะ นี่ อืมเบิ่งเบิ่ง ปาด ซีมแน่ๆหน่อย อือหือ ใส่บักพร้าว แซ่บแซ่บกินเขาวมา ซ้ำนี่แหละค่ะพอกัน คลิปหน้าสวัสดีค่ะ แซ่บ